วิทยาแบบใหม่กันบ้าง เป็นจิตวิทยาที่คนฉลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะมือที่สามแบบไม่ต้องออกแรงครับ สิ่งที่คนฉลาดเขาทำเขาวางตัวให้น่าค้นหาครับ หมายความว่าไม่ทำตัวให้อีกฝ่ายคาดเดาได้ครับ หลายคนเนี่ยถามแต่คำเดิมๆ พูดแต่คำเดิมๆ กินข้าวยังตื่นยังไปไหนทำอะไรไปที่ไหนไปยังไง วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคบกันสิบปีแต่เหมือนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแค่ปีเดียวซ้ำกันสิบรอบครับ เพราะคุณทำให้เขาคาดเดาได้ครับ สองจุดสอง ครับ ไม่ตามจิกครับ ใครก็ตามแต่ที่ไม่ตามจิกแฟน แฟนจะกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมไม่สนใจเขา แต่ใครก็ตามแต่ที่ตามจิกแฟน แฟนจะรู้สึกว่าคุณไม่มีใครเอา แล้วเป็นของเหลือที่เขารู้สึกว่ายังมีคนอื่นที่ดีกว่าคุณหรือเปล่า เพราะคุณวางตัวไม่เป็น ถ้าคุณทำตัวให้น่าค้นหา เขาจะกลัวคนอื่นมาแย่งคุณครับ และเขาจะไล่ล่าคุณครับ แต่ถ้าทำตัวให้ไม่น่าค้นหา เขาก็ไม่กลัวว่าใครจะมาแย่งคุณ และไม่สนใจด้วยว่าคุณกินข้าวยังตื่นยังนอนยัง หรือวันนี้เจ็บไข้ไม่สบายกินยาแล้วหรือยัง เขาไม่สนใจครับ นี่คือสิ่งที่คนฉลาดเข้าใจแต่คนธรรมดาไม่เข้าใจ คนฉลาดเขาไม่ได้เดินเกมด้วยการลงไปสู้รบปรบมือกับใครทั้งสิ้น แต่คนฉลาดวางเกมให้เขาทั้งสองคนไปเคลียร์กันเองไปจัดการกันเอง แต่ตัวของเรามีหน้าที่เพิ่มมูลค่าให้แฟนยิ่งอยากได้มากขึ้นครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ย ราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง หก เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ